ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC นะครับผมเนาะทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเป็นสูตรคัดตัวเด่นโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่13เดือน9 2564นะครับผม ครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับผมเนาะทางช่องนะครับผมเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใดมักก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณานะครับ ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับสำหรับแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับผม ครับก็ก่อนสิไปรับชมงวดประจำวันที่ 13ก็มาสรุปคร่าวๆของงวดประจำวันที่ 9 ก่อนนะครับเนาะ ในงวดที่แล้วนะครับเลขกำลังวันบ่หลองนะครับมา4นะครับเนาะมา4หลุด3นะครับมา1มา9มา2มา7นะครับส่วนตัวเด่นตัวฟันนะครับมานะครับพี่น้องเด่น9ฟัน1นะครับก็มานะครับผมส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะนี่ก็เข้านะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับเลขล่างนี่มาเข้าตรงๆในชุด เลขล่างชุด6ตัวนะครับนี่ครับผม2 1เนาะ เลขล่างชุด6ตัวนะครับส่วน97นะครับมาเข้าตัวกลับนะครับเนาะเพิ่นออก79นะครับ บ่ลองให้97นะครับตัวเน้นนะครับผมเนาะ ก็ดีใจกับพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดที่แล้วนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมในงวดนี้เลยเนาะครับเนาะบ่ต้องรอ ซ่านะครับเนาะ แนวทางในงวดนี้นะครับ เลขกำลังวันนะครับผมในงวดนี้ มี8เนาะ แล้วก็มี4นะครับ มี9มี1มี2นะครับ มี0นะครับ แล้วก็มี3นะครับผมเนาะกับ7ตัวเด่นนะครับเนาะสำหรับเลขกำลังวันนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ชอบนะครับผมตัวเด่นที่ชอบในกำลังวัน ตัวเด่นที่ชอบกำลังวันในงวดนี้นะครับผม ก็จะมี8เนาะ มี8แล้วก็4กับ0นี่ชอบพอๆกันนะครับผม เอาเป็นว่า ขอชอบ4กันแล้วกันนะครับเนาะ4กับ0นะครับแต่ว่า มัก4หลายกว่านะครับเนาะ ตัวเด่นได้แล้วก็มาจับคู่4ตัวนะครับตัวเด่น4ตัวเนาะ ตัวเด่น4ตัวก็จะมี91 82นะครับ03 24นะครับ9182 0324นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น3ตัวนะครับตัวเด่น3ตัวก็จะมี982นะครับ แล้วก็จะเป็น891 408นะครับ183นะครับผมเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับพี่ๆ FC นะครับเนาะชื่นชอบกันอยู่เนาะครับผม ส่วน ตัวเด่นฟันเนาะ ตัวเด่นในวันนี้งวดนี้นะครับ ตัวเด่นให้ไปที่4นะครับเนาะ ฟันไปที่8นะครับ เด่น4ฟันไปที่8นะครับเนาะ เด่น4ฟันไปที่8ส่วนตัวจับคู่ตัวเด่นนะครับผมจับคู่ตัวเด่นในงวดนี้ จับคู่ตัวเด่นในงวดนี้ก็จะมี19นะครับ42 80แล้วก็12นะครับ แล้วก็82 92แล้วก็48นะครับ แล้วก็ 41 นะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับพี่ๆ FC นะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่นรองนะครับผมเด่นรองเนาะเด่นรองก็จะมี 5 คู่เหมือนกันนะครับ เด่นรองนะครับผมก็จะมี 38 เนาะ 81 แล้วก็ 40 แล้วก็ 02 นะครับผมเนาะก็ถึกอกถึกใจกันอยู่บ่เนาะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆ FC นะครับ ครับผมส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ชื่นชอบนะครับ อันนี้ชอบส่วนตัวเนาะ ตัวเด่นที่ชอบส่วนตัว ส่วน 3 ตัวนะครับที่ชอบก็จะเป็น 408 นะครับ แล้วก็ 891 นะครับผม ส่วนตัวเด่น 2 ตัวในงวดนี้ก็ 19 80 นะครับ แล้วก็ 48 48 แล้วก็ 92 นะครับ ส่วนตัวเด่นรองนะครับผมเด่นรองชอบ 38 38 แล้วก็ 04 นะครับผมเนาะ 38 แล้วก็ 04 นะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับสำหรับ PPFC นะครับผมเนาะถ้าชื่นชอบกันนะครับผมสำหรับแนวทาง สูตรคัดตัวเด่นนะครับเนาะโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปนะครับบ่าวหลองก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองหน่อยเด้อครับผมเนาะ ครับผมก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับเนาะก็มีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับกันทุกคนนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ